เธอนี่มันตัวแสบจริงๆ เขาตามหาตัวเธอกันให้ควัก ไปซ่อนตัวที่ไหนไม่ซ่อน มาซ่อนในห้องดับจิต ไม่กลัวผีหลอกหรือไง แววดาว
นาย ฉันหาศพพี่เอื้อมจันทร์ไม่เจอ แสดงว่านางพยาบาลโกหก พี่เอื้อมจันทร์ยังไม่ตายใช่ไหม ใช่ไหม
แววดาว ใจเย็นๆนะ พยาบาลไม่ได้โกหกเธอ เอื้อมจันทร์ตายแล้วจริงๆ ศพอยู่ที่วัด ฉันไปดูมาแล้ว
ไม่ พี่เอื้อมจันทร์ไม่มีทางฆ่าตัวตาย นายโกหก
เดี๋ยว ทำไมเธอถึงได้มั่นใจว่าเอื้อมจันทร์ไม่มีทางฆ่าตัวตาย
ก็พี่เอื้อมจันทร์มาเยี่ยมฉันแล้วก็บอกฉันว่า
เชื่อพี่นะ ถ้าน้องแววรู้เรื่องอะไร ห้ามบอกพวกตำรวจเด็ดขาด พี่สัญญา พี่จะไม่ยอมให้พวกมันจับคุณราชันไป แม้ว่าพี่ต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตาม
ว่าไง
พี่เอื้อมจันทร์ บอกว่าจะมาหาฉันอีก ให้ฉันรอ
แค่นี้อ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพี่เอื้อมไม่มีทางฆ่าตัวตายเด็ดขาด
ฉันเองก็สงสัย ว่าเอื้อมจันทร์จะถูกฆ่า
ใคร ใครเป็นคนฆ่าพี่เอื้อม ในเมื่อพี่เอื้อมอยู่กับตำรวจ หรือว่า
ฉันเองก็ไม่แน่ใจ ฉันถึงอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เอื้อมจันทร์พูดอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเอื้อมจันทร์บ้าง
รับทราบวศูนย์ศูนย์ บันไดทางเข้าออกไม่มีใครเจอตัวแววดาวแสดงว่าเธอยังอยู่ในโรงพยาบาลนี้
ฉันถูกสั่งขัง ถูกพักราชการก็เพราะสืบสวนเรื่องนี้ ฉันต้องหาหลักฐานเพื่อไปร้องเรียนเบื้องบน ให้เขาสอบสวนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ รวมทั้ง ภูมิกับนฤทธิ์ แล้วก็หมวดนาทีด้วย
เป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะฆ่าพี่เอื้อมทำไม
ฉันยังบอกเธอตอนนี้ไม่ได้ ฉันบอกได้แค่ แม้แต่เธอเองก็อาจจะตกอยู่ในอันตราย เธอต้องออกห่างจากนาที ฉันจะเป็นคนคุ้มครองเธอเอง ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรไปเด็ดขาด
ผู้กอง
จ่าแก้ว ครับ ไปตรวจดูในห้องเก็บศพให้ทั่วฉันจะไปดูทางด้านนู้น
ครับ
ไปตรวจดูทางด้านนู้นให้ทั่ว
ใครมันจะมาแอบในห้องเก็บศพวะ หรือมารัตนาหลวงพ่อมาอีกกู เป็นแรงไปแล้วนะ รู้ไหมกูเป็นใคร ยายโมโหนะ หีเผลอเพราะหญิงไส้แตก สุดแรงหัว